วันนี้เปิดไฟฉุกเฉินครับน้องหมวย การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังเขาระวังเรานะ แล้วก็เราก็ต้องระวังเขาด้วยโอเคปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์ครับ แล้วก็ให้รถชิดทางด้านขวาไว้ช้าๆ เดี๋ยว คันนี้เขาแซงขวาไป โอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับ อ่าคันสีแดงคือคันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ช่องของเราคือคันที่สองนี่ แล้วก็รถคันนี้คือคันที่สาม ให้ตัวเรานะครับ อยู่ตรงกลางช่องนี้เลย ช่องที่สี่คือช่องนี้ ให้ตัวเรานะ อยู่ตรงกลางช่อง หาได้แล้วหยุดครับปุ๊บ แต่ถ้ามีรถก็คือรถคันที่สี่นะ
ช่องที่สามนะคะหนึ่งสองสาม
อ่า ไม่ใช่ อันนี้สี่อันนี้สี่คันสีแดงคือหนึ่ง
อ๋อหนึ่งสองสามสี่
สีแดงคือหนึ่งช่องของเราที่ช่องว่างนี่คือสองคันสีดำคือสามและนี่คือช่องที่สี่ถ้ามีรถอยู่ก็คันที่สี่นะ
ค่ะ
เราจะถอยหลังเข้าซองทางด้านขวานะครับ ตอนนี้เราเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์แล้วนะ
ค่ะ
หมุนซ้ายสุดเลย เราจะถอยด้านไหน หมุนพวงมาลัยไปฝั่งตรงข้าม อ่าสุดแล้วปุ๊บ มองกระจกซ้าย โอเค รถเขายังไม่มา ปล่อยรถไหลครับ อ่าให้รถเฉียงกันไปก่อน ให้หน้ารถเฉียงแล้วมองกระจกขวาครับน้องหมวย ปล่อยรถไหล ปล่อยรถไหล ให้ท้ายรถตั้งขวาอยู่ตรงกลางช่องดูมองกระจกขวา อ่าพอแล้วเห็นช่องแล้วนะ หยุดขึ้นกลับเลย ขึ้นกลับสองรอบ นับด้วย หนึ่ง สอง เข้าเกียร์ถอยหลังครับ ว่าง ขวา ลง ขวาสุดลง โอเค แล้วปล่อยรถไหลช้าๆ ปล่อยครับ แล้วก็ปล่อยรถไหลด้วย แล้วก็หมุนขวา หมุนขวาครับ ให้ชิดคันสีดำไว้ดี หมุนครับ หมุนอีก หมุนอีก ให้อ่าโอเคค้างไว้แค่นี้ก่อน ปล่อยรถไหล อ่า โอเค หมุนขวาสุดเลย ดีครับ อ่า โอเค พอแล้วนะ ขวาไม่ชนแล้ว มองซ้ายนี่ เราเห็นหน้ารถเขาช้าๆอ่า
มันชิด
ไม่เป็นไร ชิดแต่
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ได้โอเคผมดูแล้ว อ่า นี่นี่นี่ไม่ชน โอเค มองซ้ายนี่ เห็นไหมเราจะรู้ได้ไงว่าไม่ชนรถคันซ้าย เห็นท้ายรถคันแดง โอเค สวยเลยอ่ะถอยให้รถตรง
อ๋อแบบนี้เหรอ
ทีเดียวเลย ทีเดียวเลย เอาหยุดปุ๊บ อ่ะ ขึ้นกลับสองรอบ เหยียบคลัตช์ไว้ เหยียบคลัตช์ไว้นี่
อืม
ครบยัง
อ่ะ
อ่า โอเค ปล่อยรถไหล อ่า แล้วก็มองข้างหลังด้วย มองข้างหลังด้วย นี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่ นี่ข้างหลังนี่ อ่า ก็ ถ้ามีกล้องเราก็มองกล้องนะครับ แล้วก็อย่าให้หน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองข้างหน้านะ โอเค เหยียบคลัตช์สุดครับ เหยียบคลัตช์สุด เข้าเกียร์ว่าง แล้วก็ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือ ปิดไฟฉุกเฉิน เมื่อกี้น้องหมวย กลัวทางขวาใช่ไหมเพราะค่อนข้างใกล้ใช่ไหม คือเราต้องพยายามให้ข้างรถด้านขวาเนี่ยชิดรถทางขวาไว้ เพราะถ้าเราห่างจากรถคันขวามือมาก โอกาสที่รถเราจะชนคันแดงสูงมาก เพราะฉะนั้นถอยด้านไหนมองด้านนั้น นะ แล้วก็ชิดด้านนั้นไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะขับออกเลยครับ ก็ เหยียบเบรกก่อน แล้วก็ลดเบรกมือลง ลดเบรกมือลงครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วกดปุ่มเข้าเกียร์หนึ่ง อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เมื่อกี้เรามาจากทางด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องออกทางด้านขวา เวลาเราเลี้ยวขวาระวังรถคันสีดำนี่ อ่ะระวังคันหน้านะนะคันนี้เขาสวนเลนมานะ อ่ะโอเคมองทางซ้ายมีใครมาไหมนี่นี่ทางซ้ายมา บี เอ็ม บี เอ็ม ดู บี เอ็ม หน่อย บี เอ็ม เขาจะจอด ปุ๊บเนี่ยดูเห็นไหมเขาจะตีตีเห็นไหมเขาจะหักหัวรถขึ้นมานี่เลยเหมือนกับวิธีเราเลย นี่เขาเรียกว่าถอยหลังเข้าซองรัศมีกว้าง รถเขาจะเฉียงขึ้นมาฝั่งตรงข้ามกับช่องที่เราจะถอยก่อน นะครับเนี่ยแล้วเขาเขาก็จะถอยใครเก่งแล้วปุ๊บอาจจะถอยได้เลยทีเดียว
ค่ะ
โอเคนะก็ทางซ้ายไม่มีรถนะ โอเคเอาวิธีการนะให้ตัวเราอยู่ประมาณล้อหน้าของรถคันสีดำตรงนี้โอเคปล่อยรถไหลครับ
ให้ตัวเราอยู่ล้อหน้า
ประมาณล้อหน้ารถคันทางขวามือนะมองซ้ายซ้ำอีกทีนึงอ่าปล่อยรถไหลครับให้ตัวเราอยู่ประมาณล้อหน้าของเขา อ่าประมาณนี้เอามองซ้ายซ้ำอีกทีนึงไม่มีใครปล่อยรถไหลครับแล้วก็หมุนขวาสุดเลยปล่อยรถไหลหมุนขวาสุดดูข้างหน้ารถเราไม่ชนฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็มองกระจกของข้างด้านขวาเห็นไหมพ้นไหม
พ้นค่ะ
พ้นเลยแหละอ่ามองข้างหน้าอ่าแล้วก็คืนกลับ ดีมาก เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับสวัสดีครับ